นี้เรามาอัปเดตจากคลิปที่แล้วนะครับสำหรับ การใช้ระบบน้ำหยดในการปลูกพืชในหน้าแล้งนะครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่ที่วันที่ 45 ของ การปลูกแล้วนะครับ ข้าวโพดก็เริ่ม หวานเริ่มให้ฝักแล้วนะครับ ก็ยังเพิ่งแทง ฝัก อ่อนขึ้นมานะครับ สังเกตไหมครับ อันให้น้ำก็จะซึมเป็นแถบ นะครับ ส่วนบวบ เป็นพืชที่ให้ผลเร็วนะครับก็ให้ผล แล้วนะครับ เพิ่งเริ่มให้ผลนะครับก็จะเก็บได้ประมาณไม่เกิน2 เดือน นะฮะ นี่ครับเริ่มให้ผล ส่วนอันนี้ก็ตัดไปผัดได้แล้ว สำหรับบวบนี้ให้เยอะนะครับ การใช้ตะข่ายมันก็ ผมก็จะใช้ ปลายของมันนะครับเกาะนะครับก็ง่ายนะครับ นี่ก็เช่นกันตัวนี้เราก็ให้น้ำนะครับ สังเกตดินจะชุ่มนะครับ เรามาเข้าป่าข้าวโพดกันเลยนะครับ วันนี้ก็วันที่ 26 มกราคม 2560 นะครับนี่คือข้าวโพดมาดูบวบกันดีกว่า ที่เราทำค้างนะครับ บวบมันก็จะเลื้อยขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ นี่คือบ่อบาดาล ที่เราอยากดูคลิปที่แล้วนะครับตอนนี้ก็ถูกปกคลุมด้วยบวบเรียบร้อยแล้ว นะฮะ ครับในการปลูกผักหน้าแล้งนะครับถ้าเรามีน้ำนะครับ ก็จะสามารถปลูกได้สบายๆนะครับ ที่นี่ปลูกแบบสารไร้สารพิษนะครับจะไม่มีการ ฉีดยาอะไรโดยเด็ดขาดก็จำหน่าย ในพื้นที่ก็พอนะครับ นี้ก็ ทำเป็นถุง 20 บาทขายดีนะฮะ เพราะฉะนั้นในการ ปลูกผักในหน้าแล้งเนี่ย ถ้าเรามีระบบน้ำที่ดีเนี่ยมันก็จะ ให้ผลผลิตที่ดีมากแมงก็ไม่ค่อยรบกวนแมลงนะครับแมง นี่มาดูนะครับ นี่คือท่อน้ำหยดขนาด ห่างกัน10 เซนนะครับมันก็หยด น้ำเฉพาะจุดประหยัดน้ำนะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วเราไม่ใช้นะครับแล้วก็ม้วนสายเก็บ สายน้ำหยดเก็บไว้ใช้ใน ปลูกในข้างหน้าต่อไปได้นะครับ สายน้ำหยดยิ่งจะอยู่ได้ประมาณ 3-5 ปีนะครับ แล้วแต่การ เก็บนะครับแล้วก็ ปัญหาหลักๆก็คือการอุดตันของแคลเซียมนะครับที่ นี่คืออำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีก็แคลเซียมเยอะๆก็จะอุดตัน ถ้าใช้ไปนานเกิน3 ปีนะครับ ก็ฝากกันนะครับ สำหรับพี่น้องที่อยู่ ในเขตที่แห้งแล้งนะครับ ถ้าเรามีระบบน้ำหยดที่ดีแล้วก็สามารถปลูกพืชได้ทั้งปีนะครับ โดยเฉพาะหน้าแล้งผักแพง นะฮะก็สามารถ ประกอบอาชีพ ได้นะครับ หรือใคร ที่ทำเกษตรแบบพอเพียง เกษตรแบบไร้สารพิษ หน้าแล้งเหมาะมากผักก็แพง นะฮะ แมลงก็ไม่มากนะครับแล้วก็ ผลผลิตขายได้ดี นะฮะ ก็ จบคลิป เรื่องระบบน้ำ ในการปลูกผักในหน้าแล้งเพียงแค่นี้นะครับ ก็ มาติดตาม ในตอนต่อไป ครับผม